หมอลำใจเกินร้อยแล้วก็อีสานนครศรีนะครับ อย่าลืมพกฝา M100 ไปนำเด้อพี่น้องเด้อหรือพี่น้องบ่มาแต่บ้านก็มาซื้อเครื่องดื่มอยู่หน้างานนะครับ
ครับ ครับ
อยู่หน้างานแล้วจั่งมาเขียนชื่อใส่กระดาษประมาณส่ำนี้ เขียนชื่อนามสกุลเบอร์โทร
ครับ
แล้วก็พับพับพับบีบใส่ฝาแล้วก็เอามาหย่อนลงกล่องอยู่หน้าบูธนะครับผม
ครับ ผู้โชคดีท่านแรกได้แก่ผู้ที่ใช้โทรศัพท์หมายเลข
095 634 ตืดตืดตืดนะครับผม ผู้ที่โชคดีคือคุณวัฒนา โพธารินครับ อยู่บ่ อยู่บ่
อยู่ไหมครับ อยู่ไหมครับ
ถ้าอยู่ยกมือแสดงตัวเลยนะครับ เพราะถ้างั้นผมจะนับ 1 ถึง 3 เลยนะครับ
มารับเลยนะครับสร้อยคอทองคำจาก M150 นะครับ มาเลย
อยู่ไหมครับ ไม่อยู่ใช่ไหม
สละสิทธิ์ให้เขาอยู่อะ
ขอนับ 1 ถึง 3 นะครับ
เปิดไฟแฟลชไว้ได้พี่น้อง เปิดแฟลชโทรศัพท์ไว้ อยู่ด้านหลังบ่ครับ โอ้ เจ้าหน้าที่ให้สัญญาณอยู่
อ๋อ มา
โอ้ อยู่ด้านหลังมาอยู่นะครับ เส้นที่สองจากพ่อเปียครับ
เอาคนอำเภอนี่ดีกว่านะครับ เอิ้นอำเภอเขาตอน
อำเภอหยังพ่อ
อาจสามารถ
อาจสามารถ ได้แก่ผู้ที่ใช้หมายเลขโทรศัพท์
093 320 76 โอ้ 75
เนี่ย
อ่านชื่อเลย คุณบุษกร กิจบรรเทาครับ
อยู่ไหมครับ คุณกิตกร โอ้ มาเลย มา
อ้าว คนที่สาม
ได้หนึ่งท่านนะครับ จากน้องต้าหยองมอบโชคให้กับพี่น้องนะครับ สำหรับสร้อยคอทองคำจาก M150 ได้แก่ผู้ที่ใช้หมายเลขโทรศัพท์ 098 586 ตืดตืดตืด มานำกันบ่เนาะนี่เนาะ คุณศศิการ กิจบรรเทานะครับ
อยู่ไสล่ะ
มานำกัน
เอามานำกันอีหลี
คือ
มานำกันอีหลี มาพี่น้องกันอีหลีนะครับ มานำกัน
โอ้ หยอดพร้อมกันพอดีพอดีเลย
อาจสามารถคล้องนะครับตัวนี้
ครับ
เนี่ยเดียวกันอีกเด้
ขอบคุณ ขอบคุณนะครับที่มาร่วมสนุกมาเอาบุญท่านได้ทองกลับบ้านไปนำนะครับ ถ้าพี่น้องบ่ต้องเสียใจสำหรับผู้ที่บ่ได้ แต่ยังมีโอกาสลุ้นอยู่ เพราะว่าเขาจะไปจับยามใด
แม่นครับ เพื่อเสียฝาทั้งเบิดที่เหลือนี่นะครับ เอาไปส่งอยู่ที่สำนักงานใหญ่รวบรวมให้พี่น้องนะครับ หลังจากนั้นก็สิแจกทองมูลค่า 500,000 บาทอีกหลายสิบรางวัลนะฮะ แล้วก็รางวัลย่อยอีกมากมาย รวมมูลค่าแล้วกว่า 3 ล้านบาทนะครับ จาก M150 มอบให้พี่ให้น้อง ในสำหรับปลายปีนี้ไวๆ นี้นะครับ แต่ว่าเพิ่นก็ทยอยจับแจกไปเรื่อยๆ เพราะอยู่ทางเพจ M150 สามารถไปติดตามรายชื่อผู้โชคดีได้เลยนะครับ
ครับผม มาครบยังครับ ผู้โชคดีมาครบยัง ครบแล้วเชิญขึ้นบนเวทีเลยนะครับ
เชิญขึ้นบนเวทีเลยนะครับ สำหรับผู้โชคดีทั้งสามท่านนะครับ พร้อมกับขออนุญาตเรียนเชิญคุณพรทิวาวันน้อยนะครับ และคุณกฤษณะทองมา ตัวแทนจากบริษัทโอสถสภานะครับ ให้เกียรติมอบสร้อยคอทองคำในสำหรับค่ำคืนนี้ ขอเรียนเชิญเลยครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับนะพี่น้องครับ มาแล้วผู้โชคดีสามท่านนำกันพี่น้องครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะฮะ พ่อสัมภาษณ์ได้พ่อ คนละจักฝาผู้เดียวพ่อ
อันผู้นี้ 60 ฝา
60 ฝา
ผู้นี้จักฝา 300
300 ฝา
300 ฝาบาท
สมควรผู้นี้เด้
กินมื้อละ10 ขวด
200ตาสมควรสิได้
200 ฝา
ถามนามสกุลเดียวกันแม่นพี่กับน้องกันปะ
อยู่สั่น แมนโอ้
แม่นามสกุลเดียวกันพี่กับน้องกัน
แสดงความยินดีนะครับผม
ขออนุญาตเรียนเชิญคุณพรทิวาวันน้อยเลยนะครับให้เกียรติมอบโชคสร้อยคอทองคำกับผู้โชคดีครับแล้วก็ขอเรียนเชิญคุณกฤษณะทองมาครับ นะฮะอีกหนึ่งเส้นนะครับให้เกียรติมอบกับท่านผู้โชคดีพี่น้องชาวนะครับสุวรรณภูมิพี่น้องร้อยเอ็ดในสำหรับมือนี้นะครับได้รับโชคสร้อยคอทองคำนะฮะจากเครื่องดื่ม M150 สูตรใหม่สูตรผสมน้ำผึ้งเพียงขวดละ10 บาทเท่านั้นนะครับฝากพี่ฝากน้องไว้น้ำกันแล้วกันเด้อดื่มแล้วฝามีค่าอย่าทิ้งนะสำหรับ M150 ของเราเรียนเชิญร่วมถ่ายภาพในช่วงนี้นะครับสำหรับ M150 แจกทองของเรานะครับขอแสดงความยินดีน้ำเด้อพี่น้องครับชาวสุวรรณภูมิพี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับที่ได้รับโชคทองในสำหรับมือนี้นะครับขอบพระคุณด้วยที่การสนับสนุนเครื่องดื่ม M150 สูตรใหม่สูตรผสมน้ำผึ้งเพียงขวดละ10 บาทแจกทองเอาพี่น้องครับมือนี้ลุ้นทองไปน้ำกันแล้วครับขอเสียงปรบมือกับผู้โชคดีครับพร้อมด้วยทางด้านของตัวแทนจากบริษัทโอสถสภาขอบพระคุณไปอย่างสูงนะครับ
โอ้เคล็ดลับใส่ชุดแดงมารับท่องโดยเฉพาะตัวนี้
<laughs> เอามาที่นี่นะครับเชิญตัวแทนจากทางคณะเจ้าภาพเชิญเลยนะครับ
ครับวันนี้
ช่วงนี้มาแจกทองกันต่อนะครับมือนี้แจกหาเส้นน้ำกันมือนี้พอมือนี้นะครับแต่ว่ารอบนี้นะครับเป็นสร้อยคอทองคำมูลค่า1 สลึงนะครับ2 รางวัลด้วยกันจากกาแฟมิของเรานะครับคอฟฟี่มิของเรานะครับนี่เอาจับหางบัตรนะครับ
เอาประกาศก่อนเลื่อนรถเลื่อนรถ
เอ้ยเสผู้ใดจับเอ้ย
เลื่อนรถก่อนประกาศก่อน
1กไก่ขอไข่นะครับ3841กทม1กไข่กไก่ขอไข่นะ3841กทมพี่น้องขยับรถทันด่วนเลยนะครับเด้อ
ครับจับทองไอ้ใครจับเอาต้าหยอนเดี๋ยวก็รับโชคต้อง
สอง
เอารับโชคพี่น้อง
เอา อันนี้คือหางบัตรนะครับจากกาแฟคอฟฟี่มินะครับลูกค้าที่ซื้อไว้นะครับเดี๋ยวเขามาลุ้นกันอันนี้รับบนเวทีหรือว่ายังไงครับ รับบนเวทีถ้าอยู่ในงานมารับบนเวทีเนาะนี่พี่น้องขออนุญาตนะครับอันนี้พอมันถือมาแล้วนี่ท้องแท้ถือมาไว้แล้วนะฮะถือมาให้เรียบร้อยแล้ว
โอ้ยเจ้า
1 สลึงนะครับ2 เส้นด้วยกันเอาพอเปียอ่านครับ
มัน ชื่อเล่นไหม
เป็นซื้อเหรียญบ่ครับ
เอาว่าชื่อเล่นเอาว่า
นี่เบอร์พ่อ
มี
เอาเบอร์กับซื้อเหรียญครับ
086 785
ครับ
เอ้าเลขก็บ่ครบอีก โอ้คือข้างล่าง
โอ้ ครบบ่พ่อ
ไปเบิ่งให้เราเนี่ย
785 8041ครับ
ครับผู้โชคดีคือ
คุณติ๊กคุณติ๊ก เอ้า
เจ้าของ
ได้ยินอีกเจ้าของช่อง
ให้ไหมเอ่ย
จะ ไม่ติหรือยังไง
ให้ไหม ให้ไหมครับให้ไหมเอ่ย ให้ไหม
ให้พี่น้องข้างล่างบ่
เอาแล้วแต่เจ้าภาพตกลงกันเองนะครับ
พอถือญาติเจ้าของน่ะนะก็เลยญาติว่าล็อกสันเดก็เลยญาติว่ารางวัลล็อกสันเด
นะ
อ้าวเจ้า
โอเค
ญาติ
จำไว้จำไว้
โอเคเอาเจ้าไปเอาให้ญาติสละสิทธิ์เนาะเอาพ่อเดี๋ยวไปขออนุญาตลาเลยเอาเสด็จอีกหนึ่งรางวัลนะครับพ่อจับอีกหนึ่งรางวัลเลยครับผู้โชคดีอีกหนึ่งท่านชื่อเล่นเหมือนกันนะครับหมายเลขโทรศัพท์
ญาติสละสิทธิ์
835554463 คุณอ้อยครับ
อยู่บ่ครับคุณอ้อยอยู่บ่เนาะ
รับแทนเอา
เอา
<laughs> มาเลยครับเอามาครับเชิญเลยครับ 0835554463 นะครับและอีกหนึ่งรางวัลเชิญเลยครับพ่อ อีกหนึ่งรางวัลเชิญจับเลยครับ
นะ
จากทางคณะเจ้าภาพนะครับช่วงนี้นะครับ เป็นสร้อยคอทองคำ1 สลึงนะครับ2 รางวัลด้วยกันนะครับ
ผู้ที่โชคดีนะครับหมายเลขโทรศัพท์ 096 737 9154 นะครับคุณดวงจันทร์ยังไง
โอ้อยู่นี่เชิญเลยครับ
เชิญเลยครับของแท้มากครับ
นี่
ท่านขอบคุณหูจักแสดงว่าจำเบอร์โทรศัพท์ได้
ครับมาเลยนะครับ
โอ้
นี่
นี่
เชิญนะครับฝั่งนี้ได้ไหมครับ
มาเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ครับเชิญเชิญเขาท่านใดล่ะ
ขึ้นได้บ่ครับ
ขึ้นได้บ่ไป
โอ้ยอันรับด้านหน้าก็ได้บ่ว่าสั่นแล้วว่าเราขึ้นยากพ่อว่าสิวันไหนเนาะเอ่ยเนาะ
อ๋อ
ได้ เอามาเลยครับมาเลยครับเอาไม่ได้ขึ้นได้เชิญเลยครับ
มีหลักฐานบ่คุณแม็กมีหลักฐานมารับบ่บัตรประชาชน
ฝั่งนี้ก็ได้ครับฝั่งนี้ก็ได้ครับ มีครับ
เดี๋ยวจังไป
หรืออะไร
เช็คเบอร์เดี๋ยวที่แม่ไปเช็คเบอร์นะครับ
แสดงหลักฐานนะครับ ครับเอาโทรศัพท์มาด้วยจะได้โทรเช็คเบอร์นะครับผม
ได้ครับ โอเคครับ อ่ะ ขอบคุณผู้โชคดีเอาช่วงนี้นะครับขณะที่รอผู้โชคดีมากเดี๋ยวให้พ่อฝากผลงานกับพี่กับน้องจากน้อยครับ
ครับผมจะได้กับขอฝากผลงานการแสดงด้านหน้าไว้ที่เด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้หางเครื่องแดนเซอร์เขาอาจจะบางหูบางตาจักน้อยเนื่องจากอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับบ่สามารถที่จะขึ้นมาทำการแสดงได้10 กว่าคนนะครับผมก็เลยเห็นบางที่มาสิบางตาไปจักน้อยนะครับแต่ช่วงล่ำเรื่องกะบ่มีผู้ใดขาดบ่มีผู้ใดล่านะครับมื้อนี้ก็คือเต็มที่คือเก่าก็ขอฝากลูกฝากเต้าว่าจะเป็นศิลปินคนเก่าบ่ว่าเป็นศิลปินคนใหม่ครับที่สิมาสืบสานวัฒนธรรมเอาไว้นะครับสำหรับศิลปินคนใหม่ครับลูกแม่ก็ขอฝากไปแล้วครับด้านช่วงคอนเสิร์ตว่าจะเป็นลูกโบวัชระว่าจะเป็นลูกแก่รัศมีว่าจะเป็นน้องไม้เขมวีกาว่าจะเป็น ลูกแพทย์พิรพัฒน์ว่าจะเป็นลูก
ครับ
หลายคนเป็นทุ่มเก้าเฮ้าท็อปนรากรท็อปธนาชัยลากาแต้วสุกัญญานาราแน่นน้องบีบุษกรนะครับขอฝากไว้กับพี่กับน้องเพื่อจะได้สืบสานวัฒนธรรมต่อยอดเป็นผู้บริหารในภายภาคหน้าคือยังรุ่นพีพีรุ่นพีบอยรุ่นพีแม่นรุ่นพีนงรุ่นพีบูธนะครับผมฉะนั้นก็ขอฝากศิลปินที่สังกัดระเบียบวศิลป์ในปีนี้ฤดูกาลนี้ให้พี่น้องซอยเชียร์ซอยสนับสนุนแน่แล้วก็ขอฝากผลงานด้านละครเด้อพี่น้องเด้อครับสำหรับของพอเองกระทั่งช่องวันคือเก่าย่ำกินข้าวแรงนั่นก็คือเรื่องมนต์รักแม่กลองนะครับแต่ว่าตอนนี้ท้ายทำยังพอแล้วสำหรับของเต้ายองเองกระทั่งช่อง8นะครับนั่นก็คือไอ้หนุ่มรถไถนะครับสำหรับของพระเอกท็อปนรากรนั้นกระทั่งช่อง3นะครับมนต์รักลูกทุ่งนะครับก็ขอฝากไว้กับพี่กับน้องซอยการสนับสนุนในซอยเชียร์แน่นะครับผม
ครับ ครับมาแล้วครับนี่คือผู้โชคดีครับรับมอบเลยนะครับเป็นสร้อยคอทองคำ1 สลึงนะครับ2 รางวัลนะครับสดๆจากบาทได้พี่น้องครับ
ครับเป็นสิเรา
ขอบคุณด้วยนะครับจากคณะเจ้าภาพขอบคุณนะครับ
หุ่นดีผิวดีเนี่ยเพราะเราแสม